กวางสู่หรือจักรพรรดิกวางสีจักรพรรดิหุ่นของซูสีไทเฮาแต่ทว่าพระองค์เองก็เป็นคนรักชาติและคิดอยากจะแก้ไขปัญหาจึงทำการดึงกลุ่มนักปฏิรูปที่เก่งที่สุดเพื่อเริ่มต้นวางแผนปฏิรูปครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนจนเกิดเป็นเหตุการณ์ที่เราทุกคนรู้จักในชื่อการปฏิรูป100วันซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ 11 มิถุนายน ปี 1898 ไปจนถึงวันที่ 21 กันยายน ปี 1898 จักรพรรดิต้องการปฏิรูปทุกด้านทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและการศึกษาเพื่อทำให้ชาติมีความทันสมัยมีความเท่าเทียมจึงสั่งให้ข้าราชการทุกระดับและเหล่าขุนนางเอาจริงเอาจังกับการปฏิรูปนี้นี่จึงทำให้คลื่นแห่งความก้าวหน้าไหลบ่ามาอย่างเร็วที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในจีนและเมื่อข่าวการปฏิรูปในครั้งนี้ดังไกลไปถึงอังกฤษหลายคนก็เชื่อว่าจีนอาจเดินตามรอยแบบญี่ปุ่นเพื่อหลุดพ้นจากสังคมศักดินาแต่แล้วทันใดนั้นพระนางซูสีไทเฮาก็ทรงก่อการรัฐประหารยึดอำนาจกลับคืนมาโดยอาศัยความช่วยเหลือจากหยวนซื่อไข่จากนั้นก็สั่งกักบริเวณจักรพรรดิไว้ที่พระ